เหมือนราคาน้ำมันที่เริ่มปรับตัวลดลงนะครับเพราะนั้นมันก็จะมีผลกับปุ๋ย เพราะว่าปุ๋ยเนี่ยทำจากแก๊สธรรมชาติ ก็ทำให้ราคาปุ๋ยในตลาดโลกเนี่ยก็ยังสูงอยู่ นะครับเพราะนั้นก็ส่งผลต่อราคาปุ๋ยในประเทศ ทีนี้สิ่งที่จะทำได้ในเรื่องของราคาก็คือว่าอาจจะต้องหาลู่ทางในการชดเชย ราคาปุ๋ยที่มันสูงขึ้น กับการที่จะกำกับราคาปุ๋ยไม่ให้กลายเป็นเรื่องของการค้ากำไรเกินควร ซึ่งกรณีป้องกันไม่ให้มีการค้ากำไรเกินควรให้เป็นไปตามต้นทุนอันนี้กระทรวงพาณิชย์ได้มีโครงสร้างราคาปุ๋ยกำหนดไว้แล้ว ให้สอดคล้องกับราคาต้นทุนการนำเข้าที่แท้จริงเพราะปุ๋ยเราต้องนำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าทีนี้ สำหรับการชดเชยราคาปุ๋ยอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับ สถานะของงบประมาณด้วยเพราะอาจจะต้องใช้เงินจำนวนมากซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ บรรจุไว้ในแผน ของการประชุมวันนี้อยู่แล้วซึ่งอันนั้นก็เป็นเป็นเรื่องที่ ฝ่ายที่มีหน้าที่ก็จะต้องไปพิจารณาต่อไปในเรื่องของภาระงบประมาณนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมขออนุญาตที่จะเรียนให้ทราบก็คือว่าในเรื่องปริมาณปุ๋ยอันนี้สิ่งหนึ่งที่อยากจะเรียนให้ทราบได้ก็คือว่าปุ๋ยที่เราห่วงกันก่อนหน้านี้ว่าเมื่อเกิดสงครามขึ้นมาเนี่ยรัสเซียยูเครนมันจะมีผลทำให้ปุ๋ยขาดตลาดหรือไม่มีปุ๋ยใช้ในบางประเทศหรือไม่สำหรับประเทศไทยเนี่ยผมเรียนว่าตอนนี้ปัญหาปริมาณปุ๋ยเนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไร เราน่าจะมีปุ๋ยใช้ได้พอนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งขณะนี้กระทรวงพาณิชย์ได้เป็นเจ้าภาพให้มีการเจรจานำเข้าปุ๋ยจากซาอุดีอาระเบียได้แล้ว สามแสนกว่าตัน นะครับจากเป้าหมายที่ตั้งไว้ประมาณ แปดแสนตันแล้วก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ โดยประมาณเนี่ยผมจะนำคณะเอกชนเดินทางไปซาอุดีอาระเบีย นอกจากไปขายสินค้าแล้วก็จะไปเจรจาเรื่องการนำเข้าปุ๋ยจากซาอุ ในราคาพิเศษเข้ามาเพิ่มเติมด้วยจาก สามแสนกว่าตันที่ที่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับว่าอันนี้ผลเป็นอย่างไรก็จะเรียนให้ทราบซึ่งก็มีแนวโน้มเป็นไปได้ครับที่เราจะได้ปุ๋ยจากซาอุเพิ่มเติมเข้ามาอันนี้ช่วยแก้ปัญหาปุ๋ยขาด นะครับปุ๋ยขาดแคลนในประเทศเพื่อเป็นหลักประกันอีกข้อหนึ่งให้กับเกษตรกรในฤดู การปลูก ข้างหน้าต่อไปนะครับ
แล้วที่ต้องชดเชยราคานี่เบื้องต้น
อันนั้นอย่างมันไม่ได้มีตัวเลขที่ชัดเจนเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าถ้าจะช่วยเท่าไหร่ เงินมันก็จะต่างกันงบประมาณที่ใช้อันนี้ก็ต้องให้อยู่ที่สำนักงบและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้พิจารณาด้วยนะครับเพราะว่ามันก็ต้องดูด้วยว่า เรายังมีค่าใช้จ่ายในส่วนอื่นอีกหรือไม่มากน้อยแค่ไหนที่เป็นภาระงบประมาณนะครับแต่อย่างน้อยเกษตรกรมั่นใจได้ว่าปุ๋ยไม่ขาด
กระทรวงพาณิชย์
อันนี้คือสิ่งที่ผมยืนยันได้ในช่วงระยะเวลาสำหรับฤดูการผลิตหน้านะครับ
ปกติเรานำเข้าเท่าไหร่
เอ่อเรานำเข้าผมผมไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนตรงนี้นะครับที่แน่นอนเดี๋ยวให้ให้เจ้าหน้าที่ก็ช่วยตัดให้
เรื่องชดเชยราคาเนี่ยกระทรวงพาณิชย์คิดว่าควรชดเชยเท่าไหร่ถึงเหมาะสมอะค่ะ
ว่าเท่าไหร่ เอ่ออันนี้เป็นส่วนของกระทรวงเกษตรเพราะเป็นเรื่องต้นทุนการผลิต นะครับ
รัฐมนตรีเน้นย้ำเรื่องราคาสินค้านิดนึงครับการดูแลของกระทรวงพาณิชย์เป็นไงบ้างครับตอนนี้
ครับ เอ่อกระทรวงพาณิชย์ก็ยังเข้าไปดูอย่างใกล้ชิดมีการจัดเจ้าหน้าที่ลงไปสำรวจราคาทุกวันครับ วันละห้าร้อยกว่าคน แล้วก็มีรายงานเข้ามาในส่วนกลางตลอดระยะเวลานะครับว่า ราคาสินค้าตัวไหนปรับเพิ่มขึ้นตัวไหนปรับลดลงก็มีสินค้าหลายตัวครับที่ราคาปรับลดลง เช่นผักบางตัวเนี่ยราคาก็ปรับลดลงก็มีบางตัวปรับขึ้นก็มีเพราะว่าฝนมันลงเยอะมันก็เสียหายพอเสียหายของน้อยลงผักมันก็ขึ้นขึ้นห้าวันเจ็ดวัน ตาม ฤดูกาลนะครับแต่ว่าที่ปรับลดก็มีแต่อย่างปลาเนี่ยก็ปรับลดลงมาก็หลายตัวปลาดุกเนี่ยปรับลดลงมา ปลาทับทิมนี่ก็เป็นตัวอย่างว่าก็ปรับลดลงมาแล้วก็สินค้า บางตัวเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าอันนี้ก็ปรับลดลงมาหลายตัวนะครับรวมทั้งน้ำมันพืช น้ำมันปาล์มขวด